อ๋อ กลับมาแล้วเหรอ
นายฟื้นแล้วเหรอ
อ๋อ yes
ทาดาม
ฮะฉันรู้แล้วล่ะว่า พวกผู้ชายน่ะ มันก็แค่ อึก้อนเดียวกินหมดก็จบกัน ทำอะไรอ่ะ
อ่ะก็เปล่านี่ โอ้โห ไฮเจเรมี่
ผมชื่อจิมมี่ครับ
อ๋อ โทษทีจิมมี่ โอ้โห โอ้โหบึก ทอมมี่
ผมทอม
อ๋อ ทอม ชื่อทอม
หวัดดี
หวัดดี
ไม่เห็นโทรหาผมเลย
ก็กะว่าจะโทรอยู่แล้ว แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอ่ะ
แต่ผมไม่ได้โทร
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เพื่อนผมกำลังเศร้า
<laughs> อืมแล้วไงอ่ะ
เขาพูดว่า ผู้ชายก็เหมือนกับอึ
<laughs> แล้วไงอีก
แล้วก็ ผมทำนามบัตรคุณหาย
อืม <laughs> เออ เลิกงานแล้วใช่ไหมะ ผมไปส่งคุณนะ
ฮะ แต่ว่า ผมขับรถมา
อ่ะ ส่งกุญแจมาสิ จะไปหรือยัง
อ๋อไปสิครับ
อืม
我想你的快乐是因为我，这是一种骄傲的美丽。只要我对你眨眨眼，你就微笑。你会思考我说的每句话，期待一个确定的回答。我想或许会有这么一天，但不在眼前。
ผมฟังคนเมาคุณตั้งหลายเรื่อง
งั้นเหรอ
แล้วมันจริงหรือเปล่า
อืม เรื่องไหนล่ะ
ก็อย่างเช่น ผมก็มีเพื่อนเหมือนกัน แต่ไม่เห็นเขาเดินตามผมเข้าห้องน้ำเลย
อืม อืม